สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหนิง แฟมิลี่อีกคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้พาน้องคินลงมาย่างเนาะ เพราะว่ายามแลงๆเนี่ยนี่ อากาศดี ลมวอยๆอยู่ ลมแห้งๆอยู่ เอ้าทางนี้ก็ง่วงน้องคินบ่ค่อยสบายเนาะมื้อนี้เนาะบ่ค่อยสบายโตกินข้าวกินยาแล้วพาน้องคินลงมาย่างจักหน่อยจึงสิเอาขึ้นไปนอนเนาะ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีป้าลุงก่อนเร็ว สวัสดีครับป้าลุง วันนี้น้องคินไม่สบายนะครับ น้องคินเดี๋ยวก็หายแล้วกินยาแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปอัปเดต เอื้อยเพิ่นเนาะ เอื้อยเพิ่นที่ว่าเย็บ เย็บอันเสือได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นเนาะบ่ได้มาอัปเดตเพิ่นดนแหละ เดี๋ยวสิย่างไปเล่นน้ำเอื้อยเพิ่นแล้วก็สิไปถ่ายเอาเพิ่นอีกเนาะเอาสิมาอัปเดตงานเอื้อยเพิ่นอีกเนาะ ตอนนี้เอื้อยเพิ่นกำลังพับปกอยู่ โรงงานจักโตอะไรฮะ
งานดอยโต
งานลอยโตลงแต่เฮิงปะใดนี่
ต้องบ้าน
ลงเมื่อวานนี่ โอ้งานลอยโต งานผู้งานผู้ใหญ่เด้เนาะ งานผู้ใหญ่โตจักบาทเออแหละตัวนี้
แปดบาท
สิบแปดบาททุกคน งานลอยโตลงเมื่อวานนี่ มาแล้วมื้อนี้เนาะ ตัวหนึ่งสิบแปดบาท ถ่ายต่อแล้วซื้อผักแหละรถผักมาเมื่อกี้นี่เนาะซื้อหมักพริกสิเมื่อเห็ดน้ำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด มาถ่ายอัปเดตงานต่อเนาะ พี่เพิ่นลงไปร้อยร้อยโต ลงมือวานนี่มื้อนี้ก็แล้วเลยเด้นี่ ตัวหนึ่งสิบแปดบาท เย็บคนเดียว เงินออกแล้วเออแหละวิกนี่ค่ะ ฮะ
ออกแล้วบ่ได้เงินดอก
บ่ได้เท่าไรบ่ได้ค่ะ หมื่นหกป้าว่าบ่ได้เงินยังมันได้ฮอดหมื่นหกสองอาทิตย์ แต่วันที่เท่าไรก็แหละ
วันที่สอง
วันที่สองฮอดวันที่สิบเจ็ดบ่โอ้ได้หมื่นหกเบิ่งแหน่หมื่นหกพี่เพิ่นว่ายังบ่ได้เงินอีกนี่ <laughs> พี่เพิ่นต้องการหมื่นเจ็ดหมื่นแปดผมแม่นบ่บ่พี่เพิ่นว่าคันนั้นหมื่นสี่หรือหมื่นห้านี่บ่ต้องจำเป็นต้องเร่งปานใดเพิ่นว่า เพราะว่ามีเด็กฮัดบ่
โอ้เด็กรถกับบ่ได้ได้
อ๋อเออเพราะว่าก็สิเสียเวลานำเด็กฮัดแน่เนาะ ก็เลยได้บ่หลายพี่เพิ่นได้หมื่นหกเนาะอีกนี่เนาะสิกลับบ้านซะบ่ได้ยินจมมาอยากกลับบ้าน
แล้ว
ฟังเบิ่ง <laughs> อยากมาเบิ่งสวนกาแฟผู้บ่เมื่อจัดการสวนกาแฟเป็นหมากและหมากกาแฟค่ะหมากกาแฟเพิ่นก็เป็นหมากแหล้วเนาะ ตอนนี้ทับปกอยู่เนาะ เอาอย่าหายได้ลูกนี่มาเบิ่งปลาแหล่นี่ เบิ่งงานฝีมือ โทรศัพท์ก็อยากยึกยึกยักยักในโทรศัพท์ก็ได้
ถือว่าก็บ่ถือซื้อใหม่คือกัน มันก็คือที่ร้านมันยังใหม่เนาะตามบ่ได้เปลี่ยนหน้าจอซื่อๆซื้อเท่าไหร่
<laughs> เนาะ
ถ้าเราได้ปีปลาย
จะใส่หยัง
ซัมซุง
ซัมซุงบ่
บ่เคยใส่ยี่ห้ออื่นเลย
เออ
ใส่ยี่ห้อเดียวเลย
แบบว่าเขาเคยใส่ตัวใดก็อยากใส่ตัวนั้นเนาะ
แม่นแต่ว่า
แกะขางแต่ว่าเออแหละงานอันนี้เนาะ งานแกะขางงานงานผู้ชาย เป็นตาม่วนคือหยังนี่เห็นเอื้อยเพิ่นเย็บนะ เอื้อยเพิ่นก็ชวนมาเย็บเสื้ออันนี้แหละ <laughs> เพิ่นว่าอันเย็บสองคนฉันสิเอาเงิน
มันเยอะได้มันอยู่ห้อง
สิยะอันสิกลับบ้านเลยสิให้ข้อยมาเอาห้องบ่ <laughs>
ตัดจากโคพันหนึ่งเอาไปเลือกเดียว
พี่เพิ่นนานอยากเมื่อบ้านแหล้วเนาะ อยากเมื่ออยู่บ้านแล้วหางยังเสียดายงานยังเสียดายเงินอยู่ เอื้อยเพิ่นว่า เฮ็ดงานอีกก่อนจากเดือนใดประมาณอีก กะเบิ่งดูอะแหละ
ยากบัวบ่ถือ
บอกบ่ถูกบ่
มื้อนี้มื้ออื่นก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs> เอื้อยเพิ่นว่าอยากเมื่อแน่บ่อยากเมื่อแน่เนาะอยากเมื่อก็เสียดายงาน เพราะว่าช่วงนี้งานก็ยังหลายเนาะ งานบ่ได้ขาดแต่ว่าเออแหละ งานมีตลอดงานเพิ่นก็ได้
อาจจะได้เดียวมาใหม่เดี๋ยวเขาเอา
บ่
ใช่หลังไหน
อันไหนมันไปเย็บมันไปหากางเกงแหละ
เอาไปอัน เลิกฮัดละบ่
เรื่องแรกไปญาตินะคะไปเมื่อบาท
อ๋อ
มันเป็นตางกับด่านมันบ่แข็งมีคนเบิ่งทำนี่
เนาะ
เป็นตางแต่ก็มีคนเบิ่งได้ตรวจงานตรวจหยังให้เรียบร้อย
แม่นตอนแรกเอื้อยเพิ่นมีเด็กฮัดเนาะเพิ่นมีอันหลานทางบ้านมาฮัดนำมามาเย็บเสื้อนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นไปฮัดเย็บกางเกงเลย เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็บ่มั่นใจว่าสิได้เมื่อบ้านเดือนใดเนาะ ต้องเย็บต้องถ้าเกิดมีเด็กฮัดก็ต้องฮัดให้เป็นสร้างก่อนได้เนาะเออแหละ ต้องฮัดให้เป็นสร้างให้แข็งก่อนจังสิได้ออกออกเย็บเองได้เนาะ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นบ่มั่นใจบ่แน่ใจว่าสิได้เมื่อบ้านมื้อใด ว้ายสิบ่คิดฮอดงานบ่ได้เมื่อนี่เนาะ <laughs> สิได้เย็บอยู่บ่อยู่บ้านเฮา บ่ได้เย็บแล้วเนาะ
เมื่อบานเป็นบ่เย็บมันก็ตายนะ
อืม
พ่อแหละ
พอแหละเอื้อยเพิ่นว่า เย็บมาหลายปีเลยเนาะเออแหละเนาะ
เย็บจนเผา
เย็บจนเฒ่าเลยเอื้อยเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นมาเย็บผ้านี่ก็บักโดนแหละ จักปีแหละเออแหละเจ้าตั้งแต่มาเย็บนี่
ตาปลายปี
ซาวปลายปีแล้วเพิ่นว่า ก็ถือว่าโดนเติบและตอนนี้มีเงินหลายแล้วเอื้อยเพิ่นก็ได้มีธุรกิจอยู่บ้านเลยก็สิ ก็เย็บไปอีกก่อน มื้อใดพร้อมก็สิเมื่อเอื้อยเพิ่นว่าเนาะ นี่เนาะอันนี้ก็คืองานเพิ่นแล้วแหละนี่เป็นโตแหละ ใส่ยังอันนี้เบิ่ง ใส่ เอ็กซ์ แอล งานไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่เนาะงานเพิ่นจะมีแต่ลายแบบนี้แหละลายไทยเพิ่นเอิ้นลายไทยได้งานอันนี้เนาะ อ่ะเพิ่นเริ่มมันเคลียร์จักออกเลยเด้นี่ เริ่มเคลียร์จักออกแล้วเพราะว่าเพิ่นนั้นบ่ฮู้ว่าสิเมื่อเดือนใดเนาะ ก็ทำไปก่อนบางทีก็อาจสิเป็นช่วงอันเด็กๆปิดอันเปิดเทอมอยู่ลาวก็สิเอาลูกสาวมาเรียนเพราะว่าลูกสาวเพิ่นก็ มาช่วงปิดเทอมเนาะ ก็เร่งงานอยู่ บ่ได้เห็นกันอีกเฮิงอีกแล้วคันเมื่ออยู่บ้านก็ได้ เนาะ <laughs> คันเมื่ออยู่บ้านก็บ่ได้เห็นโดนถ้ามีโอกาสสิไปเล่นสวนกาแฟเด้อ ถ้ามีโอกาสได้เมื่อ สิลงไปเล่นสวนกาแฟ นี่เนาะเสืองามๆเวลาเฮ็ดออกมาแล้วนี่ โตบักใหญ่หนึ่ง เสียดายแทนเด็กฮัดเด้กำลังมาฮัดได้จักมื้ออาทิตย์หนึ่งได้ละบ่เออแหละ เนาะประมาณอาทิตย์หนึ่ง ฮัดยังบ่ทันได้เป็นขากซ้ำ พี่พี่เพิ่นก็สิเมื่อบ้านก็เลยไปหัดเย็บกางเกงแล้ว เพราะว่าเวลาหัดเย็บนี่ก็ต้องใช้เวลาโดนเติบได้หมูประมาณ สองสาม เดือนพุ่นแหละจังสิ เย็บเป็นโตได้นี่ แต่เฉพาะเย็บจักอะแป๊บเดียวก็เป็นดอก แต่งานนี่ที่เขาต้องทำความเข้าใจกับงานอีกก็บ่ง่ายอีกได้ เพิ่นก็เลยหยุดหัดเนาะ อ๋ออันนี้งานมาใหม่นะแหละ
ว่า
ฮาวายบ่ตัวนี้
เออจะนอนกับแม่แหละ
โอ้ฮาวายนี่แห้งแล้วไวเลยนี่ จักร้อยได้มา
จังว่าประมาณสองสามดอก
อืมอันนี้จะเป็นงานฮาวายเนาะ สุดนี้เพิ่นก็แล้วเรียบร้อย จุดกระดุมแหละ จุดกระดุมมันส่งห่านเพิ่นได้บัดนี้เนาะ นี่ อืมน้องก็ได้ กินก็ได้ ตอนนี้จุดกระดุมแหละ มาอัปเดตเอื้อยเพิ่นเด้อนี่เด้อเอื้อยเพิ่นสิเมื่อบ้านป้าแหละ เมื่อบ้านป้าจังยามได้สิได้มาอีกเนาะ ป้าฮักก็ได้สิเมื่อคือกันละบาดนี่ เมื่อห้องคือกันแล้วน้องคินก็ได้ เอื้อยเพิ่นสิไปส่งงานแหละเนาะงานเพิ่นแล้ว เพิ่นแล้วสุดนี่ก็สิลงอันฮาวายต่อได้นี่ฮาวายเพิ่นก็ได้มาแล้วเนาะ เสื้อฮาวายงามเนาะลายฮาวายนี่เนาะ <laughs> ผ่าแล้วบ่แนมเบิ่งผาคือบ่อยากอันอ่อนปานใดเบิ่งคือว่าหนาอยู่ ตอนนี้จุดกระดุมอยู่ ถ้าเดือนใดอันกลับจังสิลงมาหาอีก <laughs> แต่ก็มาคุมื้ออยู่ดอก <laughs> มาคุมื้ออยู่เนาะน้องคิดเนาะ ปลาแหลกกลับแล้วจะหน่อยปลาแหลกกลับมาอยู่บ้านแล้ว อืมใช่
ยืดยืดยืดถึงเอาละ
ป้าหมอก่อน
ถึงเอาเหรอถึงเอาเหรอ
อืม
ไม่หาได้สิเหรอ
เตซินกะฝากเงินมาใหายเมื่อวานนี่ก็ได้ เมื่อกันจ้า จะขึ้นมาหอดห้องเลยเนาะพาน้องคิดลงไปย่างเล่นว่าสิลงไปย่างเย็นๆกันเลยได้ย่างไปเล่นห้องเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยที่ว่าที่นิ้งเคยอันถ่ายคลิปเพิ่นเฮ็ดงานเดือนหนึ่งสามหมื่นค่ะเนาะมื้อนี้ลงไปอัปเดตเพราะว่าเงินเดือนเพิ่นออกเนาะเงินเดือนวีคนี้ออกตั้งแต่วันเฮ็ดงานตั้งแต่วันที่สองฮอดวันที่สิบเจ็ดเงินออกมื้อวานนี่ได้อยู่หมื่นหกเอื้อยเพิ่นว่า ทำคนเดียวเนาะวีคหนึ่งได้หมื่นหกทุกคนเพิ่นว่าอันทำงานบ่ค่อยเต็มที่ปานใดเพราะว่าเพิ่นมีเด็กหัดเนาะเด็กหัดมาหัดนำประมาณหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าตอนนี้เด็กหัดได้ไปไปหัดเย็บกางเกงแหละเพราะว่าเอื้อยเพิ่นบ่มั่นใจบ่แน่ใจว่าสิได้กลับบ้านเดือนใดหั้นนะ ก็เลยบ่ได้รับหัดอันบ่ได้รับอันสอนเนาะก็เลยให้เพิ่นไปหัดเย็บกางเกงเอาเพราะว่าเฮาเย็บเสื้อนี่ก็ต้องใช้เวลาประมาณนะสามเดือนสำหรับเด็กหัดใหม่มาเย็บเสื้อเนาะ
สามเดือนบางคนนี่ยังบ่ทันเป็นหยังอยู่
เพราะว่าถ้าเฮาจะอันจะเข้าใจงานจะเข้าใจชิ้นส่วนของงานก็ใช้เวลาโดนเติบบัดนี้เอื้อยเพิ่นบ่แน่ใจว่าสิได้เมื่อเดือนใดก็เลย หยุดสอนไปเนาะเอื้อยเพิ่นก็สิเมื่อบ้านประมาณเดือนนี่แหละเดือนเก้านี่เนาะเดือนเก้าอีกประมาณสองเดือนนี่แหละ สองสามเดือนนี่แหละเนาะเอื้อยเพิ่นก็สิได้ อันยกห้องยกห้องแล้วก็สิขายจักรออกแล้วก็สิขายเครื่องอันแบบตู้เย็นของใช้ในห้องเนาะตู้เย็นแน่แล้วก็จักรเอื้อยเพิ่นก็สิขายออกแล้วก็สิได้กลับมาอยู่บ้านเมื่อเบิ่งสวนกาแฟเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีสวนกาแฟอยู่สองสวนเนาะก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านแล้วจ้า คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าทุกคนเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าใครเข้ามาก็อย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กด Subscribe ให้นิ้งเนี่ยเด้อจ้าเด้อเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะนิ้งขึ้นมาก็สิมาเย็บงานให้พ่อบ้านต่อได้นี่เนาะอันนี้ก็คืองานนิ้งตอนนี้กำลังขับวงแขนอยู่พ่อบ้านเพิ่นก็แสกขางเลยเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าสบายดี